ไมล์แค่ หกหมื่น โลครับ กับ Isuzu มิว X นะครับ หนึ่งจุดเก้า elegan คันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมล์ หกหมื่น โลใช้งานไปน้อยมากๆนะครับ ด้านในได้พรมกระดุมทั้งคันนะครับพรม สาม ดี นะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะเป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะครับ เบาะระบายความร้อนนะครับ จอดรถตากแดดไม่มีร้อนคันนี้นะครับ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้กระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้นะครับ จอกลาง touch screen ครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อย เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold พวงมาลัย multifunction นะครับ ไฟ ambient light ต่างๆ มีมาให้นะครับ สวยงามเลยนะครับ คันนี้หล่อมากใครหาเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็น MU-X เนาะคันนี้นะครับ ได้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ หน้า สอง หลัง สี่ นะครับ แล้วด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับ ปูพรมกระดุมมาให้ครบรอบคันแล้ว เดิมทุกจุดครับน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวต้าแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับ คันนี้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์หกหมื่น โลโคตรคุ้ม ใครสนใจนะครับ ติดต่อต้าเลยครับ